ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหนึ่งคลิปสองผ่านไปแล้ว คลิปนี้เบาๆมั่งสั้นๆนะครับ เอ ไอ ของเข้มนะครับ รูปมาก็สวยแล้วคนก็กังวลว่าเอ๊ะมีแฟนแล้วว่าเปิดเปิดตัวไปหรือเปล่าเนี่ย แม่หนิงก็มาฟาดนะครับ แถม ฮากว่านั้นครับ ไม่ใช่ฮากว่านั้น แฟนคลับก็มาอู้แบบ อยากให้คู่กับมุกหรือนู่นนี่นั่นไงคือมันมันเขาเหมือนกับว่าเขาจัดไปเรียบร้อยแล้วไงแล้วก็มีแฟนคลับบางคนแอนตี้ก็มาบอกว่าแต่ไม่ต้องไปว่าเขานะนะผมเน้นแนวสันตินะก็มาบอกว่าเนี่ยยังไงเชื่อว่าคู่เข้มกับมุกอะก็ไม่ได้ไปกันเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกแค่แบบให้จิ้นในจอแค่นั้นนะ ผมไม่ค่อยเชื่ออันนี้เท่าไหร่นะ นะคือถ้าไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ไม่เปิดเผยนะก็น่าจะมีโอกาสใกล้มากนะแต่อันนั้นน่ะก็ไม่ไปวิเคราะห์คลิปนี้ไม่วิเคราะห์ถามท่านผู้ฟังท่านผู้ชมง่ายๆว่า เอ ไอ ของเข้มเนี่ยนะที่มาเป็นผู้หญิงสวยเลยเนี่ยนะเทียบกับมุกดาใครสวยเซ็กซี่กว่ากันอ่านะครับคุณอมรินทร์ต้องตอบหนึ่งแน่นอนมุกดาสวยกว่า ตอบสองนะแอนตี้อาจจะตอบนะว่าผู้หญิงในรูปสวยกว่าหรือผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนในอนาคตสวยกว่า นะครับ ข้อที่สามครับอ่าบางคนแอบกดหนึ่งไปแล้วนะ ข้อที่สามคุณจะชอบเหตุผลของผมมากกว่านะแล้วผมเลือกข้อสามนะครับใครจะเลือกไม่เลือกไม่สนใจแต่ผมเลือกข้อสาม ข้อสามคืออะไรครับ ไม่สำคัญว่าใครจะสวยกว่ามุกดา สำคัญที่ตอนนี้ใจของเข้มเนี่ยอยู่ที่มุกดาแล้ว ต่อให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ก็ไม่สวยเท่ามุกดา คือ เอาใหม่ ต่อให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ก็อาจจะยอมให้สวยกว่ามุกดา แต่สำหรับในใจเข้มนั้นมุกดาสวยที่สุด หรือต่อให้ไม่สวยที่สุดเข้มก็รักมุกดามากที่สุดนะผมเชื่อข้อนี้นะ คือ แน่นอนผู้ชายก็หลงความสวยนะ แต่ถ้าเกิดความสวยแค่ระดับนี้แล้วชอบไปแล้วนะแล้วคนที่ไม่เจ้าชู้นะเขาก็ไม่มองคนอื่นผมเชื่อว่าเข้มเป็นแบบนั้น นะครับดังนั้นเนี่ย เข้มมุกดา มุกดาที่หนึ่งในใจเข้มนะ ผมว่าไม่บอกแวดส่วนมุกดา ไอ้ส่วนเข้มจะเป็นที่หนึ่งในใจมุกดานั้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ ประเมินยากนะผู้หญิงไม่แสดงท่าทีนะ อืม แต่ถึงวันนี้นะอาจจะเพราะโดนแท็กซี่กล่อมมากนะก็เขาพูดแรงกว่านั้นนะเกี่ยวกับพี่คนนั้นนะแต่ผมเอาแค่ง่ายๆก็คือว่าเขามองว่าไม่น่าจะใช่ นะครับน่าจะเป็นเข้มนี่แหละนะ ผมไม่กล้าไม่อยากฟันธงไปไกลขนาดนั้นแต่ผมเชื่อว่า ต่อให้ไม่เป็นแฟนกันนะตอนนี้ช้อยมาตอนนี้อันดับหนึ่งในใจมุกดาคือเข้มนะครับอืม เพราะฉะนั้นเนี่ย มีลุ้นมีลุ้นผมยังเชื่อว่ามีลุ้นค่อนข้างมากนะครับแต่ ในเมื่อเราไม่เห็นเราไม่นั่นผมก็ไม่อยากฟันธงไปเยอะนะก็รอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเม้นต์กันมาว่ายังไงโอกาสเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ขอแค่อย่างเดียวว่า มุกดาเป็นอันดับหนึ่งในใจเข้มนะต่อให้มีผู้หญิงที่สวยกว่าหรืออะไรเข้มก็เลือกมุกดานะส่วนใจของมุกดาเนี่ย ผมว่าก็คือเข้มอันดับหนึ่งแต่อาจจะต้องรอเวลาในการดู นะครับหรืออาจจะเป็นช้อยอย่างที่ผมพูดไป เมื่อคลิปที่แล้วว่า อาจจะเป็นแฟนกันแล้ว รอเป็นแฟนกันก่อนแต่ ไม่เปิดเผยเพราะว่ารอให้แน่ใจอ่าเป็นแบบวัยรุ่นก็เป็นไปได้นะแต่ถ้า play safe เนี่ยก็เอาแค่ว่า เออ มุกดามีเข้มอยู่ในอันดับในใจแต่ให้รอความชัดเจนก่อนนะครับไม่ว่า choice เป็นแบบไหนเราก็ happy นะครับนะลองดูฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับนะครับนะก็อยากให้สบายใจกันเชียร์แบบสบายๆนะครับแล้วก็เหมือนเดิมปลุกเร้าปลุกเร้าปลุกเร้านะ มาช่วยกันเชียร์ต่อไปนะผมมีพลังกลับมาแล้วนะ อืมใครอยากจะพักก็พักแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะเชียร์ไม่ว่าผลลัพธ์เป็นอะไรทุกเมื่อข้าวจมเรือก็เชียร์ให้สุดๆไปเลยไม่ต้องกลัวเสียใจ ครั้งหนึ่งในชีวิต เราก็เชียร์ให้สุดใจนะครับดีกว่าเราไม่เชียร์แล้วเนี่ยเรามาเสียใจภายหลังว่าทำไมไม่เชียร์นะครับเชียร์ให้สุดๆนะและผมเชื่อว่า พลังแรงเชียร์จากแฟนคลับเนี่ยนะ น่าจะ เป็นหนึ่งใน พลังที่ช่วยให้มุกเปิดใจกับเข้ม มากกว่านี้มากจนถึงขั้นเป็นแฟนกัน นะครับผมว่ามีส่วนอาจจะไม่เยอะหรอกผมให้สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีนะแต่มันต้องดูปริมาณมากๆแค่ไหนไงถ้ามากจนแบบ เอางี้ผมบอกเลยนะถ้ามากถึงหนึ่งล้านคนเนี่ยนะ ผมให้ โอกาสเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ได้สักแบบ ห้าแสน หรือ สามแสน นะโอกาสเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไม่ว่าจะเป็นไงเนี่ยไม่อยากฟันธงลุ้นกันไปยาวๆนะครับลุ้นไปให้สุดนะก็กลับมาคำเดิมคำเดิมที่เป็นเบสิกนะพายเรือพายเรืออย่าให้แผ่วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสวัสดีครับ